แม่สาย เมืองแห่งการท่องเที่ยวที่มีธรรมชาติ รวมถึงวิถีชีวิตอันงดงามของผู้คนหลากหลายชาติพันธุ์ และกำลังจะยกระดับให้เป็นเมืองสีเขียว โดยแนวคิดของการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับชุมชนในเขตเทศบาลตำบลแม่สาย เทศบาลตำบลแม่สาย มีนโยบายการแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมหลายโครงการ โดยเฉพาะโครงการการจัดการน้ำเสียชุมชนให้มีประสิทธิภาพ โดยการปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีก่อนปล่อยลงสู่แหล่งน้ำสาธารณะ ในการดำเนินโครงการก่อสร้างระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำเป็นแบบชนิดบ่อผึ่งตามธรรมชาติ ซึ่งโครงการนี้จะก่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดให้แก่ชาวแม่สายเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นการยกระดับคุณภาพสิ่งแวดล้อมและคุณภาพชีวิตที่ดีของประชาชน โดยการลดมลพิษทางน้ำ ระหว่างการดำเนินงานได้ทำการปรับพื้นที่ เคลื่อนย้ายต้นไม้ ทำการวางผังปักหมุดงานบ่อบำบัดน้ำเสีย และดำเนินการขุดดินถมดิน ยกคันทางของบ่อตกตะกอน การถมดินพร้อมบดอัดแน่น เตรียมพื้นที่สำหรับก่อสร้างอาคารต่างๆ ในส่วนของบ่อผึ่ง คือบ่อที่ทำหน้าที่บำบัดและลดปริมาณสารอินทรีย์และไนโตรเจน โดยอาศัยการทำงานของสิ่งมีชีวิตในน้ำ ได้แก่ สาหร่าย และจุลินทรีย์ค่ะ ในการก่อสร้างระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำ ทางเทศบาลตำบลแม่สาย ได้ดำเนินการตามมาตรฐานของกรมควบคุมมลพิษ ที่ต้องมีการป้องกันการรั่วซึม ด้วยการเทคอนกรีตแบบหนา และรองพื้นด้วยแผ่น HDPE อีกชั้นหนึ่ง เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของน้ำเสียลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ โดยก่อนที่จะปล่อยน้ำที่ผ่านการบำบัดแล้วออกสู่แหล่งน้ำธรรมชาติและพื้นที่การเกษตร จะมีกระบวนการฆ่าเชื้อโรคก่อน โดยการเติมคลอรีน นอกจากนี้จะมีการเฝ้าระวังคุณภาพน้ำอย่างสม่ำเสมอ ในชุมชนบริเวณใกล้เคียงโครงการ รัศมี 500 เมตร โดยจะมีการเก็บตัวอย่างน้ำชนิดต่างๆ เช่น น้ำบาดาล บ่อน้ำตื้น ส่งตรวจตามเกณฑ์มาตรฐาน เพื่อป้องกันการปนเปื้อนของเชื้อโรคในน้ำอุปโภคและบริโภค ทั้งนี้ในการบริหารจัดการระบบปรับปรุงคุณภาพน้ำในเบื้องต้น ภายหลังการก่อสร้างแล้วเสร็จ เทศบาลตำบลแม่สาย ได้ประสานองค์กรที่มีความรู้ประสบการณ์ ในการบริหารจัดการโครงการเข้ามาดำเนินงานร่วมกับเทศบาลตำบลแม่สาย พื้นที่ภายในโครงการกำหนดให้มีสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ได้แก่ การปลูกต้นไม้โดยรอบ เพื่อให้เป็น buffer zone และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้มีความสวยงาม เป็นพื้นที่สาธารณะ ให้เป็นแหล่งพักผ่อนหย่อนใจ จัดเตรียมอุปกรณ์สำหรับการออกกำลังกาย การพบปะพูดคุย จัดให้มีระบบสาธารณูปโภคให้เหมาะสมครบถ้วน เพื่อให้เป็นพื้นที่ของการจัดกิจกรรมอื่น ๆ ร่วมกันของคนในชุมชน ทั้งหมดนี้เป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวให้กับเมืองแม่สาย ซึ่งเปรียบเสมือนปอดของเมือง เป็นการสนับสนุนให้ประชาชนมีสุขภาพที่ดี เพื่อคุณภาพชีวิตของชาวแม่สายโดยรวม